เด็กๆหน้าจอครูไปหาหนูหรือยังครับลูก
มาแล้วค่ะ
อ่ะไปแล้วเนาะนะครับในเรื่องของการเขียนอ่ะครูถามก่อน นักเรียนเห็นภาพนะครับภาพที่อยู่ด้านข้างผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ย หนูเห็นแล้วหนูมีความรู้สึกอย่างไงอ่ะหนูมีความรู้สึกอย่างไรครูถามก่อน
เห็นค่ะ
อันนี้มันก็คือ ลายมือใช่ไหมลูกมันคือลายมือคือการเขียน ครูอยากถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนเห็นแล้วนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร อ่ะตอบได้หมดแสดงความคิดเห็น เห็นแล้วเป็นยังไง โล อ่ะข้าม นะครับข้ามไปก่อนอ่ะแล้วมาดูแบบที่สอง นะครับแบบที่สอง ซึ่งต่างจากแบบแรกเลย อันนี้เป็นการเขียนนะครับการใช้ลายมือโดยตรงเลย ถ้าครูถามนักเรียนถ้านักเรียนเป็นคุณครูหรือเป็นผู้อ่าน นักเรียนจะเลือกแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง นักเรียนจะเลือกแบบที่หนึ่งตัวนี้
แบบที่
กับแบบที่สอง
แบบที่สองค่ะ
อ่าแบบที่สองทำไมลูกทำไมหนูถึงเลือกแบบที่สองครูอยากรู้เหตุผล นี่ทำไมเธอถึงเลือกแบบที่สองครูอยากรู้เหตุผล อ่ะตอบได้หมดลูกไม่มีผิดไม่มีถูก ทำไมหนูเลือกแบบนี้ ที่อยู่หน้าจอเนี่ยทำไมหนูเลือกแบบที่สอง
เพราะอ่านออกแล้วเขียนสวยด้วย
อ่าพ่ออ่านออกและเขียนสวยอันนี้เป็นลายมือฝั่งซ้ายมือเป็นตัวครึ่งบรรทัดใช่ไหมฝั่งขวามือเป็นตัวเต็มบรรทัดแต่ในระดับของเราเนี่ยเราจะเขียนครึ่งบรรทัด นี่เป็นลายมือที่ชนะเลิศระดับประเทศนะครับฝั่งซ้ายมือ เนาะตัวครึ่งบรรทัดที่ ใช้การเขียนคัดลายมือที่ชนะเลิศระดับประเทศเนาะเหมือนพิมพ์เลยใช่ไหม เหมือนพิมพ์เลยนะครับซึ่ง เหมือนที่เพื่อนตอบมาบอกว่าเออมันดูอ่านง่าย มันดูสะอาด แต่เรามาดูแบบแรกสิเป็นไง โอ้โห ถ้าใช้แว่นขยายมาส่องดูในการอ่านเนี่ย อ่านก็ไม่รู้เรื่องรู้เรื่องอยู่คนเดียว
อ่านยังไงก็อ่านไม่ออก
เออ <laughs> นะครับขนาดบางทีเนี่ยเป็นลายมือตัวเองตัวเองยังทำไมลูกยังอ่านไม่ออกใช่ไหมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเขียนอะไรลงไปดังนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
การเขียน อ่าการเขียนกูพูดในเรื่องของการเขียนก่อนนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการคัด ซึ่ง การเขียนในปัจจุบันนี้นะครับมันมี ส่วนสำคัญกับชีวิตเรามากพอสมควร ถ้าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเนี่ย ถ้านักเรียนเขียนลายมือหรือว่าเขียนหนังสือที่ มันทำไม อ่านไม่ออกนะครับอ่าอ่านไม่ออกแล้วคุณครูเข้าตรวจ อ่าเขาไม่รู้ว่าเธอเขียนอะไรแต่ตามจริงแล้วเธออาจจะสื่อสารต้องการในสิ่งที่มันจะสามารถสื่อสารออกมาให้มันถูก แต่ว่าเวลาครูอ่านหรือคนอื่นอ่านเนี่ยเป็นไงอ่านไม่ออกมันก็จะเสียผลประโยชน์กับนักเรียน มันก็จะเสียผลประโยชน์กับนักเรียนแต่ถ้านักเรียนเรียนจบนะครับโยงเข้าไปสู่ในระดับเข้า ทำงานแล้วเรียนจบแล้วไปทำงาน ไปสมัครเข้าทำงานนะครับไปสมัครเข้าทำงานซึ่งการไปสมัครเข้าทำงานเนี่ย อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องกรอกประวัติใช่ไหม การกรอกประวัตินะครับก็ต้องใช้ลายมือตนเองในการเขียนสมมุติว่าถ้าครูเป็นคนรับสมัครนะครับ สิ่งที่ ครูจะพิจารณาก่อนเบื้องต้นไม่ว่าเฉพาะครูแหละคนที่จะรับสมัครงานในบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะดูจากลายมือก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าเขายังไม่ถึงขั้นตอนสัมภาษณ์ใช่ไหม เขาจะดูใบสมัครก่อนอะรับสมัครรับสมัครมีใครมาสมัครมากมายนะครับก็กรอกใบสมัครไว้กรอกใบสมัครไว้ อันดับแรกนะครูจะบอกสิ่งที่เขาพิจารณานั่นก็คือลายมือ นะครับนั่นก็คือลายมือ ทำไมล่ะทำไมเขาถึงสังเกตลายมือ อันดับแรกเขาจะดูว่า ลายมือนั้นอ่านง่ายสะอาด เรียบร้อย ตั้งใจเขียนไหม ทำไมล่ะก็เพราะว่า ถ้าเขารับคนที่แม้กระทั่งยังไม่ให้ความสำคัญ ในการเขียน พอเข้าไปทำงานในบริษัทเขาปุ๊บเขาก็จะมองแล้วว่าเอ้ยฉันไม่รับคนนี้เข้าทำงานแน่นอนขนาดลายมือยังไม่ตั้งใจเขียนเลย พอฉันรับเข้ามาเนี่ยบริษัทฉันไม่ก้าวหน้าแน่นอนเออขนาดสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยยังไม่ให้ความสำคัญ นั่นมันก็คือประโยชน์นะครับของการเขียน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเขียนสวยก็ได้นะครับเพราะว่าการเขียนของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเขียนให้เป็นตัวพยัญชนะเขียนให้มันอ่านออกเขียนให้มัน นะครับสะอาดเรียบร้อย นะครับนั่นก็คือสิ่งจำเป็นในเรื่องของการเขียนว่าทำไมเราต้องเขียน อ่ะเมื่อนักเรียนเขียนเป็นแล้ว ก็จะต้องมาฝึกพัฒนาเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างไรนั่นก็คือการคัดลายมือนะครับการคัดลายมือซึ่งในหลักสูตรของภาษาไทยการคัดลายมือเนี่ยก็ยังอยู่ในหลักสูตรเพราะอะไรเป็นการพัฒนาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการอ่านหรือการเขียนมันเป็นสิ่งเบื้องต้นหรือสิ่งพื้นฐานที่จะไปต่อยอดในวิชาอื่นด้วยเช่นการอ่านในฐานะเราเป็นคนไทยใช่ไหมถ้าเราอ่านหนังสือไม่ออกอ่านหนังสือไม่ได้หนูก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนวิชาอื่นได้นะครับอ่าการเขียนก็เช่นกันถ้าหนูไม่มีทักษะการเขียนที่ดีนะครับอ่าการคัดลายมือการเขียนลายมือที่ดีหนูไปเขียนตอบวิชาอื่นๆมันก็จะเป็นปัญหามันก็จะส่งผลปัญหาสะท้อนกลับเข้ามาหาตนเองดังนั้นมันก็เลยเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องฝึกนะครับฝึกฝึกในที่นี้ก็คือฝึกคัดลายมือนั่นเองโอเคนะอ่ะต่อมานะครับก่อนที่จะเข้าบทเรียนครูจะให้นักเรียนตอบภาพก่อนปริศนาคำจากภาพให้นักเรียนดูภาพนะครับภาพสัตว์เนาะช่วยครูตอบหน่อยนะภาพสัตว์ที่ครูนำมาให้เนี่ยมันจะแทนตัวพยัญชนะแล้วให้นักเรียนถอดรหัสออกมาให้เป็นคำข้อที่หนึ่งคือคำว่าอะไรลูกคำที่หนึ่งคือคำว่าอะไร
คำว่า
ให้นักมันจะเป็นพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกภาพจะแทนพยัญชนะคำที่หนึ่งคือคำว่า
เป็ด
งงค่ะ
คำว่าอะไรนะลูก
งงค่ะ
งงอ่ะงงถูกต้องมีงูสองตัวใช่ไหมงูตัวแรกก็คืององูงูตัวที่สองก็คืององูรวมกันเป็นงงอ่ะภาพที่สองคำว่าอะไรครับช่วยครูตอบหน่อยนะ
ไก่พะโล้ค่ะ
ภาพที่สอง ไก่พะโล้ไก่พะโล้ยังไม่ถูกถูกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ดูใหม่ภาพจะแทนตัวพยัญชนะแค่หนึ่งตัวเท่านั้นอ่ะคำว่าอะไรเรียงคำ
เออ
ดูแป๊บนึงครับ
ครับอ่ะได้ได้ลูกชัดอยู่เนาะเห็นชัดไหมอ่ะเดี๋ยวครูขยายให้
กระโปรงค่ะ
อ่ากระโปรงถูกต้องใครดีใครไวเนาะอ่ะสาม
ครูคะรูปต่อจากเสือคืออะไรมองไม่ออก
รูปต่อจากเสือมันเป็นรูปอ่างล้างมือลูกรูปอ่างล้างมือเป็นซิงค์อ่ะอ่างล้างมือ
ค่ะ
<laughs> อ่ะ คิดคิด
เสื้อยืดค่ะ
อ่าเสื้อยืดถูกต้องนะครับเสื้อยืด อันนี้รูปเด็กสามคนเนาะครูนำมาสามคนเพื่อความงงต่อมาสี่ ข้อที่สี่คำว่าอะไรครับ
คำว่า สง
สงอะไรลูก
สงกรานต์ ปี นี้
อ่าถูกต้องนะครับสงกรานต์ปีนี้ถูกต้อง อ่ะทำไมครูถึงนำภาพตัวนี้มาให้นักเรียนทายคำ นะครับแต่ถ้าครูเขียนออกมาเป็นในรูปของตัวหนังสือ นักเรียนสามารถอ่านปุ๊บตอบปั๊บเลยใช่ไหมว่ามันเป็นคำว่าอะไรใช่ไหมแต่นี่ครูให้ภาพมา มันก็เปรียบเสมือนกับการคัดลายมือรูปแบบการเขียนลายมือรูปภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองที่ครูนำมาให้ดู ใช่ไหมอ่าถ้าครูเขียนเป็นตัวหนังสือมาปุ๊บเนี่ย อ่าโดยไม่ใช้ภาพเนี่ย มันก็จะเหมือนกับภาพที่สองเราอ่านปุ๊บเราเข้าใจเลยว่ามันคืออะไรแต่นี่ครูนำภาพมาซ้อนกับ สระ นะครับ เพื่อให้นักเรียนคิดมันก็เหมือนกับภาพที่หนึ่ง ถ้านักเรียนนะครับ เขียนมาแบบมีภาพบ้างมีสระบ้างปนเปกันไปอ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างคนผู้ที่จะรับสารหรือคนที่จะต้องการสื่อสารออกไปเนี่ยซึ่งยากต่อการที่จะบอกว่ามันคือคำอะไรหรือมันจะต้องใช้เวลาในการคิด นะครับครูก็เลยนำ ภาพปริศนาเนี่ยมาเปรียบเทียบกับ รูปแบบลายมือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองที่กล่าวมาเบื้องต้นนั่นเองเนาะขำๆเล่นกันไปอ่ะต่อมา การคัดลายมือเขาบอกว่าการคัดลายมือก็คือตัวอักษรที่เขียนด้วยถ้อยคำสื่อความรู้ความคิด เรื่องราวต่างๆจากผู้เขียนจากผู้ส่งสารเนี่ยผู้เขียน นะครับ ไปสู่ผู้อ่าน การเขียนด้วยลายมือที่สะอาด ชัดเจน จะทำให้ผู้อ่านรู้สึกเป็นไง ทำให้ผู้อ่านรู้สึก อ่านได้อย่างรวดเร็ว และก็เข้าใจได้ตามจุดประสงค์ของผู้เขียน นะครับอ่ะอันนี้ก็คือการเขียนคัดลายมือ จุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายของการคัดลายมือก็เพื่ออะไรบ้างนะครับทำไมเราต้องเขียนคัดลายมือหนึ่งเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อตาให้คล่องแคล่วในการเขียนอ้าวยังไงล่ะครูใช่ไหม มือเราใช้มือในการเขียนใช่ไหมแต่บางทีเอ่อเราจะต้องเขียนให้พอเหมาะพอควรนะครับแต่บางทีเราเขียนมากจนเกินไปมันจะทำให้มือเราทำไมปวดปวดกล้ามเนื้อเนาะปวดกล้ามเนื้อดังนั้นเราก็เขียนให้พอเหมาะพอควรเขาจึงบอกว่ามันก็จะถือว่าเป็นการบริหารมือด้วยเช่นกันนอกจากบริหารมือแล้วก็บริหารตาที่เราจะต้องจดจ้องนะครับสิ่งที่เราจะต้องเขียนลงไป สอง เพื่อเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ อย่างประณีตสะอาดเป็นระเบียบ ชัดเจนรวดเร็วและเข้าใจง่าย อ้าวยังไงล่ะ หนูจะต้องเขียนยังไงล่ะรูปแบบของตัวหนังสือหนูก็เห็นแต่ละคนเนี่ยก็เขียนรูปแบบไม่เหมือนกันนี่คะ ใช่ไหมเขียนไม่เหมือนกันนี่ครับเดี๋ยวครูจะได้อธิบายว่าเขาใช้รูปแบบไหนเป็นรูปแบบหลักในการเขียนนะครับที่คนไทยจะต้องเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลมานะครับจนกว่าจะถึงระดับ การศึกษาสูงสุดของเรา ดังนั้นบางคนบอกว่าหนูไม่เขียนตามแบบได้ไหมได้ นะครับอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละบุคคลแต่ครูจะบอกว่าแบบที่เขานำมาให้นักเรียนฝึกเนี่ยมันคือแบบไหน ต่อมา เพื่อให้เกิดความชำนาญ การคัดไปสู่การเขียนทุกกลุ่มสาระนี่แหละสิ่งที่ครูอธิบายเบื้องต้นว่า ถ้านักเรียนนะครับเขียนลายมือที่ ยังไม่อ่านไม่ออกไม่สะอาดสะอ้านนะครับตัวพยัญชนะก็ยังไม่เป็น ตัว นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นพื้นฐาน ไปสู่กลุ่มสาระอื่นด้วย ไม่ใช่เฉพาะ ภาษาไทยเพียงอย่างเดียวเพราะทุกวิชาหนูก็ต้องมีการเขียน นะครับการเขียนตอบหรือเขียนบรรยายหรือเขียนอธิบายก็ตาม แบบนี้เป็นต้น ต่อมาเพื่อให้เกิดสมาธิในการทำงาน มีวินัยในตนเองมีวินัยในตนเองอย่างไรล่ะ นะครับก็คือจะต้องมีระเบียบมีแบบแผนว่าเออฉันจะวันนี้ฉันจะเขียนตอบอย่างนี้นะฉันจะเขียนเรียงความส่งคุณครูต้องนะนะครับอ่าหนูจะต้องคิดไว้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อย นะครับนั่นก็คือวินัยในตนเองที่ต้องฝึกอยู่บ่อยๆแล้วก็เป็นประจำไม่ใช่ครูต้องบอกว่าให้คัดลายมือทรงตั้งใจคัดเฉพาะ ตอนที่จะทำส่งแต่พอหลังจากไม่สั่งให้คัดแล้วเป็นไงโอ้โหตัวหนังสือยังเหมือนเดิมเลยอ่านไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรเป็นอะไรดังนั้นคำว่าวินัยในตนเองในที่นี้ก็คือจะต้อง ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับที่เราฝึกคัดที่ครูให้คัด ใช่ไหมครับ อ่าฝึกรับผิดชอบในการปฏิบัติงานให้สำเร็จนี่ก็คือจุดมุ่งหมายของการคัดลายมือ ต่อมา หลักการเขียน คัดลายมือที่ดีมีอะไรบ้างหนึ่งจัดท่านั่งให้ถูกต้อง บางคนเป็นไงเวลาเราไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนโอ้ขี้เกียจจังเลยครูสั่งงานอะไรก็เยอะแยะใช่ไหมเวลาจะเขียนเนี่ยนักเรียนชอบทำไมนอนเขียนบ้างเออ เอ่อ เอียงคอเขียนบ้างซึ่งมันเป็นบุคลิกที่ผิดถ้าเราทำแบบนี้ไปบ่อยๆ มันจะทำให้เราติดนิสัย ดังนั้น วิธีที่ดีนั่นก็คือนั่งตัวตรงหลังตรงนะครับพิงพนักพนักเก้าอี้ก็ให้เก้าสิบองศาแต่ว่าก็ไม่ใช่บอกว่าไปเป๊ะๆเอาเท่าที่เราสบายนะครับอันนี้มันก็คือหลักเกณฑ์เฉยๆว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้เออไม่ใช่บอกว่าครูต้องบอกสอนบอกว่าให้นั่งหลังตรงนะครับขนานกับ เก้าอี้ให้ได้มุมเก้าสิบองศาโอ้โหบางคนไม่ขยับกระเยื่อนเลยแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องทำให้มันอยู่ในหลักเกณฑ์และก็ให้มันสบายที่สุดสำหรับตัวเราที่จะสามารถเขียนหนังสือออกมาได้สองจับปากกาด้วยมือข้างที่ถนัดนะครับบางคนนะครับถนัดข้างซ้ายบางคนถนัดข้างขวาเออบางคนไปฝืนไปฝืนตัวเองนะครับซึ่งมันยากใช่ไหมต่อการฝืนอย่างเช่นครูก็ถนัดซ้ายให้ครูไปเขียนข้างขวาครูก็ไม่เขียนถนัด นะครับดังนั้นก็ให้ใช้ข้างที่ถนัดในการเขียนหนังสือของตนเอง สามเขียนตัวอักษรถูกอักขระวิธีต้องเขียนตัวอักษรให้มีหัวนะครับส่วนใหญ่นะครับที่นักเรียนเขียน หัวจะชอบหายพยัญชนะตัวไหนที่มีหัว นะครับจะต้องม้วนหัวให้กลมก่อน อย่าให้หัวมันหายเด็ดขาดเริ่มจากการเขียนหัวไปก่อนนะบางคนเขียนสระเอเป็นไงโอ้โหลากเส้นตรงมาตั้งแต่ข้างบนแล้วก็ค่อยมาทำไมมาม้วนหัวตามจริงมันต้องม้วนหัวก่อนแล้วค่อยลากขึ้นข้างบนส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครูจะไม่สอนแล้วนะครับถือว่านักเรียนผ่านจุดนั้นมาแล้วครูจะเจาะแค่รายละเอียดว่ามีความสะอาดตัวหนังสือเป็นยังไงบ้างแค่นั้นพอ เขียนสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ให้ถูกที่อย่างไรอ่ะครูย้อนกลับเข้าไปข้างบน เนี่ย นักเรียนลองสังเกตที่เขาเขียนว่าไข่ ไข่เป็นอาหารของคนมาเป็นเวลานานตัวหนังสือตัวเต็มบรรทัดนะฝั่งขวามือนักเรียนเห็นสระไอไหมเออโทษทีนักเรียนเห็นไม้เอกไหมลูก นักเรียนเห็นไม้เอกไหมวรรณยุกต์เอกอ่ะเขาวางไว้ตรงกลางพยัญชนะไหมลูก
เห็นค่ะ
ไม่นะ เขาวางไว้ขอบที่มันจะขนานขอบสุดของตัวพยัญชนะนั้นๆ
ไม่ค่ะ
เขาจะไม่วางไว้กลึ่งกลางพยัญชนะ ไม้เอกเนี่ยพวกวรรณยุกต์ต่างๆเนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมเช่นเช่นแล้วก็สิ่งที่พยัญชนะที่ เราจะเขียน คล้ายคลึงกันอย่างเช่นขอไข่กับบอใบไม้เนี่ยตามจริงขอไข่มันจะต้องม้วนหัวในแล้วก็ม้วน ขอบนอกด้วยมันจะมีคอละคังมันจะมีขอไข่มันจะมีทอมุนโท มันจะมีชอช้างมันจะมีซอโซ่เนี่ยพยัญชนะเหล่านี้จะต้องม้วนหัวให้ครบตามของเขาตามรูปแบบเนี่ยไข่เนี่ยเหมือนคอไข่เนี่ยเห็นไหมเขาม้วนหัวนอกแล้วก็ม้วนหัว ใน อย่างชัดเจนให้มันมีข้อแตกต่างแบบนี้เป็นต้น ต่อมา เว้นที่ว่างริมกระดาษให้เหมาะสมอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าสมุดของเราเป็นไงเขา ตีเส้นให้
มี ขีดสีแดงอยู่
อ่าขีดสีแดงให้แล้วเรียบร้อย ต่อมาเจ็ดเขียนตัวอักษรให้เป็นแบบเดียวกันตลอดและเป็นระเบียบสวยงามเป็นแบบเดียวกันในที่นี้เป็นแบบไหนล่ะไม่ใช่รูปแบบที่เป็นที่เขากำหนดบางคนโอ้โหลอกแรกๆนี่เขียนตัวตรงมาห้าบรรทัดตัวตรงสะอาดเรียบร้อยปุ๊บพอมาบรรทัดที่หกโอ้ยเริ่มขี้เกียจแล้วเป็นไง เอียงบ้างคดบ้างไปทางหน้าไปข้างหลังบ้างแบบนี้เป็นต้นดังนั้นถ้า เราเขียนแบบไหนเราก็ต้องเขียนให้มันอยู่ในรูปแบบเดียวกันแต่แบบที่การเขียนก็คือจะต้องสะอาดเรียบร้อยอ่านง่ายออกมาเป็นรูปแบบพยัญชนะตามตัวหนังสือในรูปแบบนั้นๆเป็นต้น อ่ะต่อมาในส่วนของพยัญชนะที่เราใช้เป็นรูปแบบในการเขียนที่เราฝึกมาตั้งแต่ระดับอนุบาล เขาเรียกว่า รูปแบบตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการจำไหมนะตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการ ที่เราใช้ในการคัดลายมือมาตั้งแต่อนุบาลนั่นแหละมันเป็นแบบไหนล่ะครับ มันตัวกลมหัวกลม นะครับตัวกลมหัวกลมอ่ะขยายให้ดู เนี่ยนะครับอันนี้มันก็จะไม่ชัดหน่อยเนาะในหนังสือของนักเรียนก็มีนะครับในหน้าหนึ่งร้อยห้าเป็นแบบนั้นเลยตัวกลมหัวกลมเป็นยังไงถ้าเด่นชัดที่สุด เหมือนกับตัวอย่างที่ครูนำมาให้ นั่นก็คือตรงนี้ไข่เนี่ยเรื่องไข่เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนตัวกลม หัวกลม ตามรูปแบบของกระทรวงศึกษาธิการเลย นั่นก็คือแบบตัวอย่างที่ครูให้มา ทั้งตัวเต็มบรรทัดที่อยู่ฝั่งขวามือ และทั้งตัวครึ่งบรรทัดที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ใช่ไหมแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะเขียนครึ่งบรรทัด ในสมุดของนักเรียนเขาแบ่งไว้ให้ไหมลูกเขาแบ่งไว้เป็นกี่ส่วนหนึ่งบรรทัดใหญ่เขาแบ่งย่อยเป็นกี่อีกกี่บรรทัดเล็กกี่อีกกี่ช่องเล็ก เคยสังเกตไหมหนูเคยสังเกตไหมลูก ในสมุด
สามค่ะ
สามไหมสามหรือเปล่านับใหม่ลองนับใหม่สิในหนึ่งบรรทัดใหญ่จะมีกี่ช่องเล็ก นับใหม่ลูก เหมือนครูเห็นแวบๆครูไม่ครูไม่ว่าน่าจะสามนะน่าจะมีมากกว่าสาม
อืม
มีเส้นสีน้ำเงินเส้นเล็กอยู่สามเส้นค่ะ และเส้นสีดำตรงขอบสองเส้นค่ะ
เส้นเล็กสีดำทั้งหมดรวมมันรวมมีกี่ช่องลูกในช่องใหญ่มีทั้งหมดกี่ช่องสี่ไหมสี่ช่องเล็กไหมเอาเอาเอาเส้นดำบนกับเส้นดำดำล่างเป็นหลักเป็นเอ่อเส้นบรรทัดใหญ่แล้วในอยู่ในเส้นดำบนกับล่างมันมีกี่ช่องเล็กลูก
สามค่ะ
สามไหมสามหรือสี่นับใหม่สี่ไหมถ้าครูจำไม่ผิดน่าจะสี่นะสี่ไหมลูก
สี่ค่ะสี่ค่ะ
เออสี่เนาะเพราะว่ามันจะต้องแบ่งให้เป็นสี่แล้วเวลาเราเขียนครึ่งบรรทัดเราต้องเขียนกี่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 ช่องเล็กลูกครึ่งบรรทัด
สองค่ะ
สองเออสองช่องเล็กนะเวลาคัดมาให้ครูนะครับตัวครึ่งบรรทัดหนูจะต้องใส่สองช่องเล็กนะครับลูกและเวลาม้วนหัวหนูก็ต้องกะปริมาณว่าสองช่องเล็กหัวแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องอยู่บรรทัดไหนครูจะไม่ไปเจาะรายละเอียดตรงนั้นแต่ครูจะไม่เน้นในส่วนของว่ามันถูกต้องตามแบบไหมครูจะเน้นว่าอ่านง่ายสะอาดเรียบร้อยพยัญชนะตัวไหนมีหัวม้วนหัวหรือไม่แค่นั้นเองนะครับครูจะไม่ไปเจาะรายละเอียดในส่วนของว่าเอ้ยเธอจะต้องคัดมาให้เป๊ะๆแบบนี้นะไม่อันนั้นมันเป็นการฝึกที่หนูฝึกมาตั้งแต่ระดับอนุบาลแล้วโอเคนะครับนี่ก็คือรูปแบบต่อมางานครับนี้มีงานเก็บสิบคะแนนสิบคะแนนเลยนะสิบคะแนนในที่นี้ก็คือคัดลายมือตัวเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัดอ่านคำสั่งครูให้ดีๆนะครับบทที่ครูจะให้คัดนั่นก็คือเพลงชาติไทยเขียนตามครูเลยนะครูมีกี่บรรทัดเธอก็มีกี่บรรทัดมีนักเรียนที่ทำมาส่งครูเขียนต่อกันยาวเป็นพืชเลยไม่เอานะครับแบบของครูเป็นอย่างไรหนูก็ต้องเขียนมาอย่างนั้น ตัวครึ่งบรรทัดห้าคะแนน ตัวเต็มบรรทัดห้าคะแนน รวมเป็นสิบคะแนน คัดให้เสร็จทีเดียวเลยถึงถ่ายภาพส่งครู อันนี้ครูไม่รีบนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ส่งเลยนะ ครูให้หนูทำนะครับ ครูให้หนูทำอยู่สองคาบด้วยกัน
ทำทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่เลยเหรอคะ
อะไรนะลูก
ทำทั้งเต็มบรรทัดแล้วก็ครึ่งบรรทัดเลยเหรอคะ
ครับ ตามคำชี้แจงครูเลยเนี่ยเห็นไหม
โอเคค่ะ
ตัวสีแดง เดี๋ยวครูจะส่งไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่หน้าจอเนี่ยเข้าไปในกลุ่มอีกทีนึงนะครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ ทั้งตัวเต็มบรรทัดห้าคะแนน ตัวครึ่งบรรทัดห้าคะแนน รวมเป็นสิบคะแนน หนูมีเรียนกับครูอีกวันไหนลูก วันศุกร์ใช่ไหม พรุ่งนี้ เดี๋ยวนะครูดูตารางก่อน
ค่ะ
อ่ะ พรุ่งนี้ชั่วโมงสอง ดังนั้นชั่วโมงสองครูจะไม่ได้เข้านะ ได้ยินไหมลูก ชั่วโมงสองครูจะไม่ได้เข้า
ได้ยินค่ะ
ครูจะให้หนูทำอะไร คัดลายมือส่งครู พรุ่งนี้นะ อ่า พรุ่งนี้หนูจะต้องคัดลายมือส่งครู ทั้งตัวเต็มบรรทัด และก็ตัวครึ่งบรรทัด โดยใช้ปากกาเท่านั้น ปากกาใช้ได้อยู่สองสีด้วยกัน นั่นคือสีดำกับสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ ให้ใช้ปากกาในการคัดเท่านั้น ใช้ปากกาสีดำกับสีน้ำเงิน รูปแบบของพยัญชนะ ตัวอย่างครูให้อย่างไรก็นั่นแหละนะครับ ตัวกลมหัวกลม เพลงชาติไทยตัวกลมหัวกลม แบบกระทรวงศึกษาธิการ เอาเท่าที่หนูทำได้ ครูจะดูความพยายามด้วยนะครับ ครูจะดูความพยายามเป็นหลักเนาะ ส่วนในเรื่องของความสวยงาม ครูจะเอาลงมาเป็นรอง แต่ถ้าใครสามารถทำได้ เธอก็ทำคะแนนของครูได้เช่นกัน พอเข้าใจไหมครับลูก ฮัลโหล
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ ทำใส่สมุด
เข้าใจ
ทำใส่สมุดนะครับลูก ทำใส่สมุด ไม่ต้องรีบนะ พรุ่งนี้ครูให้เวลาทั้งชั่วโมงเลยของครู หรือจะทั้งวันอะไรของเธอก็แล้วแต่นะครับ ค่อยๆคัดไป ค่อยๆม้วนหัว ค่อยๆทำ คะแนนเต็มสิบ บางคนอาจจะไม่ได้เต็มสิบก็ได้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เต็มสิบ ครูจะดูจากความพยายามเป็นหลัก ว่าหนูมีความพยายามมากน้อยเท่าไหร่ในการคัดตัวเต็มบรรทัด ห้าคะแนน แล้วก็ตัวครึ่งบรรทัด ห้าคะแนน พยายามใช้สมาธินะลูก เหมือนจุดประสงค์ที่ครูอธิบายไปเบื้องต้นว่าให้ใช้สมาธิ ทำไมต้องใช้สมาธิ อย่าพยายามลบขีดค่า ตั้งสมาธิก่อน ก่อนที่จะคัด ย้ำนะคัดนะครับ เขียนคัดลายมือ คัดก็คือจะต้องคัดจริงๆ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าโอเคแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้ไม่มีการบ้าน หรือว่าชั่วโมงที่เหลือเนี่ยใครจะฝึกคัดเลยก็ได้ นะครับ หรือใครจะไปรอคัดตอนพรุ่งนี้ชั่วโมงสองก็ได้ครูจะไม่ได้เข้านะครูแจ้งไว้ก่อน นะครับ ให้นักเรียนคัดลายมือ อ่ะ เดี๋ยวครูจะส่ง รูปแบบ เข้าไปในกลุ่มให้หลังจากที่ครูสอนเสร็จ มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีไหม งานง่ายๆ
ไม่มีครับ
งานง่ายๆคะแนนง่ายๆทำเอานะครับลูก เอองานง่ายๆคะแนนง่ายๆทำเอา เออไม่หวงขอให้ส่ง แต่การส่งนั้นจะต้องตั้งใจด้วย โอเคนะครับอ่ะ ถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วเวลาที่เหลือนะครับให้หนูไป ฝึกคัด นะครับหรือใครจะคัดส่งเลยก็ได้ถ้าพร้อม แต่ว่าต้องดูดีๆนะคะแนนเป็นไปตามคุณภาพงานนะครับอาจจะไม่ได้เต็มสิบถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งส่ง เออถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งส่งอ่ะกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะและก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ขอบคุณค่ะ
ครูคะขอบคุณค่ะ